มาม่าไมโครเวฟอร่อยอร่อยใส่ถุงมือกันร้อนละ โอ๊ยโอ๊ยมือกู เบสไวรวมคลิปฮาพากย์นรก
ไปขี้เถอะพี่ถ้าจะตดขนาดนี้โรตีร้านบังเนี่ยอร่อยจนลอยฟ้าเลยนะ
อุ้ย
แงะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอะถ่ายอะไรเหรอนดเอาตูดกูไปดมไปเฮ้ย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 นั่นเลยเพื่อนเลี้ยงบอลไปเฮ้ยแม่นดีนี่เลี้ยงบอลได้ด้านขวาด้านขวาเฮ้ยเข้าโกไหมเข้าโกไหม เห็นไหมเข้าโกดิเข้าโกสุดยอดไปเลยเพื่อนนายเล่นเก่งมากคลิปเมื่อกี้ให้กูไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์คลิปนี้ให้กูมาขนส่งแมวส้มลำบากกูแท้ๆกูยิ่งเดินช้าอยู่มึงลงไปไอ้แมวไม่ไม่ลงไงสนุกดีจังเลยอ่ะขอไปด้วยนะกันนะพี่เต่านะปล่อยกู ขอแครอทหน่อย ว้าว กดปุ่มนี้เราจะได้แครอทเหรอนี่มันเจ๋งไปเลยนะเนี่ยไหนลองกดอีกสักรอบสิจะได้แครอทเท่าไหร่แครอทนะครับโอ้โหได้มาทั้งสวนเลยอย่างนี้ต้องกดอีกสักรอบทำภารกิจรูดบัตรใน Among Us เมื่อไหร่มันจะเสร็จวะจ้าเอ๋ ในขณะที่ทุกคนกำลังเรียนกันอยู่เพื่อนผมมันก็เล่นกับเก้าอี้ของมันกูขออวยพรให้เก้าอี้มึงหัก อ้าวสมพรปากสปาเท้าที่จริงใจกูมาเล่นสปาเท้าปลาดุก ไม่ได้ออกแค่ขี้ใครมันดูดเล็บกูไปด้วย
เอาละเพื่อนถึงบ้านมึงละ
โอเคโอเคกูก็ลงป้ายนี้เหมือนกันแล้วหลังจากนี้มึงจะไปทำอะไรต่ออ๋อกูก็จะเอานกพิราบตัวนี้ไปปล่อยอะนะ
What
เมื่อคุณเล่น Among Us หนึ่งร้อยคนในเซิร์ฟเดียว
มีคนตุยทุกคนฉันขอรายงาน
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสีแดงสีแดงสีดำไปสีดำไป
สียวสีเขียว
สีดำสีดำ เดี๋ยวนะนั่นลูกกินอะไรอ่ะ
กินขนมปังค่ะพ่อ
ขนมปังเหรอทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยใครปิ้งขนมปังเนี่ย
คุณย่าค่ะพ่อ
ไหนแม่แม่ปิ้งขนมปังยังไงอ่ะก็ปิ้งอย่างงี้เนี่ยเนี่ยเครื่องมันร้อนตรงเนี้ยก็ขนมปังมาลองโอ้ยแม่เครื่องมันไม่ได้ใช้อย่างนั้นใส่ขนมปังลงไปตรงเนี้ยแล้วก็กดลงอย่างเงี้ยแค่เนี้ยอ๋อแม่ไม่รู้อ่ะแม่ก็ปิ้งอย่างนั้นน่ะโนไอติมโคนใหญ่กูมันไหลไปตามพื้นถนนแล้วอดกินเลยเงื้อซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ต้องลองกันหน่อยมาลองดูว่ามันใช้ได้ดีหรือเปล่า โอ้ได้กระดูกชิ้นเบ้อเร่อเลยโอ้โหเจาะ เจอกันแตกสวยแล้วกูรู้ไหมทำไมผมถึงเรียกว่ากำแพงนี้เป็นกำแพงสไปเดอร์แมนทุกคนมาดูนี่เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อเชิ้ตของผมนะปาอัดใส่กำแพงนี่เรามาดูกันติดหนึบเออเพื่อนมึงควรแกะกระดาษออกก่อนนะ กระดาษอะไรงี่เง่ากินไปทั้งแบบนี้แหละอ้าวมึงพองตัวแบบนี้มึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ เมื่อคุณกินเอ็มร้อยกับกาแฟพร้อมกันเฮ้ยดีดสับสับสับมึงสับไปเร็วกูดีดกูดีดสับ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 ในบ้านดีๆมึงไม่ไปนอนมึงมานอนอะไรรั้วหน้าบ้านวะไอ้เหมียวเอ้กูเป็นแมวส้มกูจะนอนไหนก็ได้ท่านอนโคตรประหลาดผมอยากเล่นเกมไถนาแบบสมจริงผมเลยเอาเครื่องยนต์รถไถมาเปิดตอนเล่นเกมไปด้วยโคตรสมจริงเลยว่าไหมอ่าเปิดเนื้อแล้วเดี๋ยวเวลาจิ้ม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 จวดจวดจิ้มจิ้มจิ้มแปะแพนเค้กกินเกรียมแซ่บๆมึงจะมึงจะล่นล่ะเอ้ยพริกพริกมึงจะล่นล่ะ มานี่มางา
What the fuck
ไม่มีตังกินข้าวขอเนียนหน่อยเพื่อนชนกูหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงล่วงเพื่อนกูล่วงกูล่วง
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 เนียนไม่เนียนไอ้น้องไม่เนียนไม่เนียนมึงจะกินข้าวกูเหรอฮะมึงจะกินข้าวกูเหรอฮะมึงคิดยังไงฮะฮะ
โอ้โอ้ อืมได้เวลาเนียนแล้ว
มานี่มานี่
แซ่บหลายมาเด้อพอไปพี่น้องปั่นจักรยานชิวๆในป่าเด้อเว้ยเว้ยง่วไผนี่เมื่อทัวร์จีนบุกร้านหมูกระทะกูของกูกูของกูใช้เลยใช้เลยว้าวว้าวคีบคีบคีบกูได้ก่อนเนี่ยกูได้แล้วเว้ย
มา มันจะเทแล้วมันจะเทแล้วอ้าเทแล้วของกูของกูได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยนุชอร่อยเนี่ยเอามาให้ขอบทำไม อร่อยไหมลองชิมโอ้ยเจ้าทำไมมีเสียงมีเสียงเสียงจากไหน ดูกล่องใส่อาหารนี่สิคะเป็นกล่องแก้วที่ปิดแน่นมากๆเลยทำให้อาหารของคุณไม่หกเวลาเอามาที่ทำงาน เฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์บลูเบอร์รี่แซ่บคัก กัก กระโดดข้ามเย้บอยต่อไปก็ flip สเก็ตบอร์ดโชว์พุชบับเย้ลดน้ำหนักวันที่หนึ่งทำอาหารกินเองที่บ้านโคตรน่ากินเลยใช่ไหม โหลุงรถโคตรเสียงดังเลยว่ะ
อ้าวแล้วมึงมีปัญหาอะไรกับกูล่ะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูคุมแล้วไม่เอาจุดเอาเอาเอาจะจะ
สมน้ำหน้า
อะไรมึงมีปัญหาอะไรล่ะวะ
โอ้ยปวดขี้จังเลย ไหนเข้าน้ำโอ้ไม่คีย์บอร์ดมันยึดของโลกเวลาคุณทาแซนด์วิชเสร็จทั้งสองแผ่นแบบนี้สวยงามน่ากินใช่ไหมแล้วมันชอบลื่นไหลจากจานแล้วมันตกผมมีวิธีแก้ทุกคนเป็นวิธีง่ายๆที่สามารถแก้ได้คุณก็แค่เอาด้านที่ไม่ทามาประกบกันแล้วก็กินไปทั้งแบบเนี้ย ทำไมมึงไม่ใช้ไม้สนุกวะ
บ้าบ้าบ้าใช้หัวเพื่อนดีกว่าเฟี้ยวกว่าโอเคมึงทำตัวตรงๆนะนิ่งๆนะกูเลงแล้วกูเลงแล้วเอาไปเลย ว้ายเข้าด้วยว้ายแป๊บซี่กระป๋องรุ่นเนี่ยแกะยากชิบหายดูนะเดี๋ยวกูจะแกะโชว์ให้ดูว่าแกะยากยังไงอ่ะแกะตามปกติเลยแต่มันได้รูแค่เนี้ยแล้วกูจะกินยังไงคนออกแบบไม่ใส่ใจผู้บริโภคเลย ผมลงรูปในกลุ่มตัดต่อให้หน่อยผมบอกว่าผมผมบางเกินไปอยากจะให้แก้ตรงทรงผมและหน้าผากผมก็โหนกนูนผิดปกติเรามาดูกันดีกว่าว่าชาวเน็ตน่าจะแก้อะไรให้ผมบ้างผมก็ได้เลื่อนดูไปจำนวนหนึ่งแล้วแหละและผมก็เห็นสิ่งนี้มึงมาเล่น เอ็ก โอ อยู่บนหัวกูเนี่ยนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันแข่งขันกันจริงจังมากหน้าผากกูใหญ่ก็จริงแต่มึงเล่น เอ็ก โอ มึงทำไปทำไมรู้ว่าเดี๋ยวโอ้โหเล่นสมันเลยแล้วเกมมันก็ยังไม่จบนะโอ้โหผมก็เลยเล่นไปสักหนึ่งตาแต่มันก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆกูบอกให้แก้ทรงผมดูเหมือนว่าเป็ดผมมันจะชอบแพนเค้กชิ้นนี้มากๆเลย <laughs> ดูมันทำ <laughs> หน้าต้มแดกเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้แมวมาจับโคมไฟผมกดจมูกแมวโคมไฟมันเปิดปิดเองได้กระแสไฟไหลผ่านแมวนี่เป็นโคมไฟรุ่นอะไรวะเนี่ยสงสัยมีไฟฟ้าลัดวงจรแต่แมวนี่มานั่งทับก่อนกูเลยเปิดปิดสวิตช์บนจมูกมันได้เห่าแบบมีลูกคอ ดูนี่สิทุกคนผมแกะเปลือกไข่ชั้นนอกออกเหลือแต่เนื้อเยื่อห่อชั้นในของไข่เป็นไงล่ะ โคตรเด้งดึงนึกว่าสกุชชี่บีบเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงไหนปล่อยดิ ผมบอกกับท่านผู้ชมหลายคลิปและคลิปไหนที่อยู่หน้าเตาอบมันมักจะจบไม่สวย
ใช่คลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเฮ้ยกูนอนอยู่ในบ้านดีๆอยู่ดีๆกูก็วาร์ปมาอยู่ในทะเลแถมไม่มีใครอยู่ข้างๆกูด้วยกูวาร์ปมาได้ยังไง นี่มันเป็นความฝันหรือเปล่าวะ แล้ววิธีตื่นจากฝันกูต้องทำยังไงวันนี้จะมาแสดงเปิดฝากระป๋องโค้กด้วยเท้ามาสามสองหนึ่งอ่ะวู้ แววเว็บ อาชีพปัชี อะแววตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านของผู้หญิงคนนี้นะคะเธอหายตัวไปประมาณยี่สิบปีแล้วเราหาตัวเธอไม่เจอแต่ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านของเธอแล้วนะคะวันธรรมดาบนท้องถนนในรัฐฟลอริดา
ลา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 โอ้ยล่วง
ขี่รถมาดีๆผมก็เห็นรถคันข้างๆมันเป็นแบบเนี้ยโอ้โหไปชนใครมาหรือไปชนอะไรวะเนี่ยแล้วดูพี่เขาสิโอ้โหชิลจัดเลยเหมือนล้อไม่เคยเกิดอะไรขึ้นขี่ต่อไป นี่มันรัฐฟลอริดารัฐแห่งการติดบั๊กที่เปิดอ่างน้ำเสียเมื่อวานเรียกช่างมาซ่อมและช่างบอกว่าใช้ได้ตามปกติไหนลอง test หน่อยสิ จิ้ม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 
หมุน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 
เราใส่มาหนึ่งพันเส้นแล้วนะเพื่อนมึงไม่กลัวมันแตกหรือวะเฮ้ยอีกเส้นหนึ่งจะเป็นไรไปอ่ะมันไม่แตกง่ายหรอกแตงโมอ่ะอาชืบ มาดิเพื่อนเดี๋ยวกูจะโชว์มายากลให้ดู
มายากลอะไรวะ
นี่ไงเหรียญ
โอ้โหเหรียญ
มึงก็เสกได้แค่เหรียญน่ะนักเก็ตมึงเสกไม่ได้หรอกนี่ไงนักเก็ต
ว้าว
ซิริจะทำการเปิดเพลงจีนให้คุณฟัง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจ๊
นั่นแหละเจ้าไก่เดินตามมาเดินตามมาเดินเฉียงเฉียงนะเดินเฉียงเฉียงอย่าเหยียบปุ่มนะอย่าไม่ไม่ปุ่มนั้นอย่าอย่าทำมาชุดบัส วี อาร์ มึงจะเอ้ยหลอกล่อหลอกล่อไอ้โง่เว้ย นี่ลงกระจอก
ผมได้เจอพิกัดใน Google Map ที่สยองมากๆเรามาดูพร้อมกันดีกว่า
หัวหน้าบอกให้เอาขยะไปทิ้งได้เลยค่ะ เขามีแต่ฟิปขวดแต่กูฟิปกรวยสามสองหนึ่งฟลิปจับปุ๊บลงหัวพอดีเย้
อ่านิ่งๆอย่าขยับนะครับอ่าเราได้โครงกระดูกแล้วเราจะกดนะครับ
หมอคนนี้นวดได้สุดยอดมากเลย
วิ่งแล้วเพื่อน ว้าวจะปอดแล้ว
เฮ้ยทำไมมาทางนี้อ้อว่างๆไม่มีอะไรทำเล่นกับกล้องวงจรปิดดีกว่า ปีนขึ้นมาถึงแล้ว นี่หวัดดีพี่
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์และกด subscribe ให้ถึง สองล้าน sub เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า